สุขสบายดีพี่น้องยามค่ำคืน สบายด
สบายดีป่าลุง
ี พักกันมายังลูก
มาเล่นนำ
มาเล่นน้ำมาหลัดปลาเมาบ่ มาหลัดปลาเมาที่แท้นะพากันนอนหน้ามาหลัดป้า <laughs> สบายดีป้าลุงผู้อยู่ต่างประเทศสบายดีป้าลุงผู้อยู่ฝั่งไทย หรือว่าอยู่ลาวอยู่ทั่วทุกหม่องทุกบ่อนยามค่ำคืนป้าเมาก็บ่ได้ซื้อหยังหลวงหลายพี่น้องเอ้ยมากะ ไปเที่ยวมาเนาะหาเอื้อยละไม้ ก็ขอขอบบุญขอบคุณทั้งเอื้อยเด้อ เอื้อยอัมพรเนาะที่ซื้อของฝากหมากลามีกุนเชียงมีปลา หวานแล้วก็แบ่งกันมาแหละเนาะ แล้วก็มีเส้นหมี่เอื้อยละไม้เพิ่นซื้อให้ ป้าเมาน่ะได้กระตา กระตาป้าเมาได้โอ้ยหลาน มาลอดสำร้อนอยู่ ลอดสำร้อนกับบุมี่ยังแล้วไปแบกเอาแต่ ให้เงินให้คำ ได้จอบได้แก้ว
น้ำกินนะก็ต้องกิน
ได้แก้วหาหน่วย ได้มี ได้โรตี ได้กระตา <laughs> ได้กระตา นี่ได้โรตีใส่ไหมลูก โรตีใส่ไหมพี่มานั่งให้พี่ลูก มานั่งให้พี่ ใครกินเป็นยกมือเขิน เอ๊ะ
ยังบ่อันนี้
หันหน้ามาพี่ที่ลูกหันหน้าใส่กล่องตี
มาเมาอียังบ่อันนี้
ฮะ โรตีสายไหม เคยกินบ่ <laughs> อันแม่ใหญ่ซื้อใหายเลยของฝาก แม่ใหญ่ละไม้ขอบคุณแม่ใหญ่ละไม้ลูก
ขอบคุณเด้อแม่ละมา
เออเอาด้วยนางนี่
ขอบคุณเด้อแม่ละมาขอบคุณเด้อแม่ละมา
นี่ ป้านั่นไปซื้อแต่เสือสั้นในลูกเอ้ย <laughs> ป้าแพงไอ้แพง ไปซื้อ สั่งซื้อมาหลดนักสิซื้อยังมาก็บ่ได้ เบิ่งป้าสิเฮ็ดให้เบิ่ง สิห่อให้ร้านเบิ่งนี่ ไปต้องการหวานๆก็ใส่เยอะๆเลยนะ
มันหวานบ่
หวานสิน้ำตาลล้วนๆ
แซ่บนะ
มาป้า น้องกาฟิวเด้อนะ
หวานเจี๊ยบ
น้องกาฟิว น้องกาฟิวคือมาหาป่าเลยเนาะ นี่ กัดลูกกัดตุ้ย
แซ่บบ่
กัดมึงดู กัดมึงก่อน กะสิบ่แซ่บคือตอนใหม่ๆปานใดแหละ อันยังแซ่บคือเก่า ตอนใหม่ๆมันสิฮ้อนเนาะ ป้าเมาบ่จักวิธีอุ่นว่าสิอุ่นจังได๋โรตีนี่ นึ่งบ่มันสิบ่เปื่อยเลยบ่พี่น้องหรือจังได หักแป้งยังนุ่มๆ นี่นางนี่ แม่นแป้งโรตีลูก โรตีสายไหมจากอยุธยา
หวาน
แซ่บบ่ แซ่บ ของแปลก ของแปลกที่บ้านเฮาบ่มีลูกแซ่บ
แม่โคราชบ่
ป้าไปโคราช นี่ ป้าเฮ็ดให้เบิ่ง
แม่ไม่ว่าบ่
นี่เด้นี่ อันนี้เมือสู่อันให้แม่ใหญ่ลองเด้อ นี่ยังหนึ่งแผ่น สอง นี่เด้ลูกยังหลายอยู่ สามแผ่นนี่ สี่ สี่ ห้า หกแผ่นพุ้น
บักหำน่ะมื้อนี้ไปโรงเรียนได้
โอ้
มื้ออื่นก็ไปอีก
เอาอีกบ่ลูก
เขียนเลข 1 เป็นน่ะได้
โอ้ เก่ง เอาอีกบ่
เลข 2 ก็เป็น เลข 3 ก็เป็น เลข 4 ก็เป็น
อุ้ย
เลข 4 บ่เป็น เลข 0 ก็เป็น
เออ เก่งเก่ง เอาอีกบ่ลูก เอาอีกบ่ เอาอีก โอ้ย ก็จะเอาหยังเด้มาเกือหลานกับบัด ก็บ่ได้ซื้อฮอดอีหยังมา แบกแต่สายไหมนี่แหละมา
ใช่ไหม ใช่
โรตีสายไหม
ใช้ไม้แบบนี้
แม่น นี่ เออ ไอ้บ่ลูก ผู้นี้เด้ เออ เอาอีกบ่ เออ เอาอีก น้องเนตร พอแล้ว น้องเนตรน่ะกินน้อย กินบ่แซ่บบ่นัวคือซุมน้องปานใดดอก น้องฮานนี่ห้วยคักแหละ
เป็นน้ำ น้ำมากิน
นี่ เอาลูก เก็บไว้บัดนี้เนาะลูกเนาะ
ไว้กินมื้ออื่น
เออ ไว้กินมื้ออื่นบ่ลูกบ่ ไว้กินมื้ออื่นว่าซั่น <laughs> มันหวานแฮงเลยลูก เจ็บคอเลย
มันมากินสายไหม
เออ กินสายไหม มันมีสีเขียวด้วยนะ
รู้สึกว่าสีเขียว
ไม่ได้เอาสีเขียว
ลืมบ่
ไม่ได้ลืมแหละ บ่เอา
ใครอ่ะ
มันย้อมสี ใส่ ไผนะใส่ เออ เลื่อยเข้ามา เอื้อย ย เขามาโลดนี่กำลังกิ้งอันนี้ ที่ให้เอาโรตีเมื่ออันซีมเบิ่งอยู่นี่ กำลังห้ามให้ร้านกินอีกกระถึกอยู่ <laughs> โอ้ยคือเห็นจังนั้น โอ้ยอีหยังก็ทั้งกินทั้งปล่อยแก๊สอ่ะนะ โอ้ย แต่บ่อายป้าลุงแต่ลูกมึงแน่เพิ่นเบิ่งค่ะ <laughs> พี่น้องเอ้ยทั้งกินทั้งปล่อยแก๊สน้องหานเอาเป็นไปแล้วบัด โอ้ย แซ่บบ่
เขาจนแบบจ้า
ฮะกระเมียนอีหยัง
ไปหักไป
อ้าวไปไสแหละ พักหยัง เฮ็ดกินหยังแหละ เออนี่ป้าสิป้านั่นน่ะลูก เออ โรตีก็มีอัน น่ะ เอ๊ะเฮาให้ไผแน่วะ เดี๋ยวสิฮะ
เต้สิมากิน
บ่เอื้อยเจ้าก็เคยกินอยู่โรตีสายไหม เคยแต่ว่า เคยอยู่
สายไหม
เออของฝากนี่ ของฝากจากอยุธยา เอื้อยซื้อให้เอื้อยซื้อฝากก็เลยมาแบ่งพี่น้องกิน เอื้อยซื้อให้
เด้อกินสิว่าสุฟังเขาที่กินมันก็ได้เด้อมากินได้
เจ้านะ โรตีนี่ได้ เออไปให้เขากินค่ะ สามคนสี่คน ให้ลูกให้หลานกินอะไรห้ามให้เขากิน เขานอกอันนั้นน่ะอย่าไปเก็บเด้อกินเลยเด้อพอมันแต่มือก่อนนี่ เดี๋ยวมันสิเสีย เอาสาบแกะ ให้เจ้าชุดหนึ่งพอซุมเฮาแบ่งกันเด้ แบ่งกันอันนี้
ขอบคุณหลายๆของฝากพี่น้อง
ของฝาก อันนี้ให้อันร้านเอาไว้กินอีกทั้งกินทั้งปล่อยแก๊สโอ้ยร้านก็ได้
เมื่อฝากเด้อ
เออเออ นี่เด้เอื้อยไปน่ะนี่ อันแนวเพิ่นได้น่ะ เอื้อยละไม้ว่าโอ้ยคิดเบิ่งปะถือเมื่อน่ะเด้อว่ะ สิอดเอาดอกเอื้อยเอ้ยมันอยากได้ว่าไว้หิวลงวัดไว้หิวไปหันไปนี่
งามเนาะ
มันงาม งามปัดเลิกเอื้อย
อืม
ค่ะใส่ได้หลาย
ใส่ได้หลายอย่าง
แม่น
โอ้คักว่ะถอยขึ้นซะนั่งลุ่มพุ่นนะลูก
เท่าไรเฮ้ย
ใส่ได้หลาย
250
เออ
เออ งามเนาะ
ต้องให้เงินให้คำน้อยๆนี่แบบนี้ไปซื้อเขาน่ะได้อันไก่ได้ซะเจ้าก็ได้ให้
ให้เงินให้คำกัน
อย่ามันหนักเนาะจะอีหยังสิอยาก
ให้เงินให้คำ ในห้องพระนะ
แม่นซื้อมาไว้อันใส่น้ำใส่หยัง เบิ่งป้าสิไปเอาน้ำมาให้
กลิ่นมันคือ
ว้าวมาหนังเรียบร้อย เอาได้หมักหอย แบ่งกันพี่น้อง
หอยเดือ
ได้หมักหอยแล้วก็ปลาหวาน
หอยประมาณหอยเดือ
ได้กินดอกคาบหนึ่ง
หอยเดือบ่
ได้กินดอกคาบหนึ่ง
ได้ค่ะ
หลายคาบบ่ลูก
สองค่ะ
สองคาบบ่ แล้วก็หมักหอยแบ่งกัน
จังหน่อยจังเมื่อ
แล้วก็โรตี ของผัก เบิ่งป่า ข้าวเด้อลูกอย่าลูกน้ำตีเฮ้ยลูกกับลูกน้ำ
มาลูก
ไอ้เครื่องก้นว่าจึงมาลูกน้ำแท้
มาเบิ่ง
โอ้ยสิมีหยังพี่ลูกมากินหมักสม
โอ้ยหมักฉม
อยากบ่ โอ้ยหมักสมกะ เนื้อหมากเนื้อสองหมาก
คือหมักนาวนี่เนาะ
เบิ้งมันแม่นบ่หมากสมบ่แม่นหมักนาวซะบ่สู้
มาหนังดี
อันดีลูกอ่ะ
คือหมักนาว
โอ้ยร้านก็สะเลาะสะเลาะใช้ป้าบ่อยู่บ่ฮัมไผมาเปิดไฟ
เฮาเปิดคู่มือคู่มือ
เปิดคู่มือบ่
เปิดแล้วก็ปิด
อันลูก เอาบ่ฮัม เบิ่ง มันสิเกินหมู่ได้นี่ต้องกับป้า กินฮอดป้าเยอะ
หวานเนาะ
อ่ะลองดูลูก
หอยหวาน
ฮะ
หอยหวาน
หวานบ่ลูก
ให้คิดว่าแม่หวาน
แม่จ้าเพิ่นน่ะทำงานอยู่โคราชหาจักอยู่วางใด
ตัวนี้หวานกว่ามือ
ป้าเมาก็ง่วงนอนบ่ได้นอนเบิดคืนโลด
เจ้าคือบ่ได้นอนในรถ
มาฮอดมุกดาหาร9 โมงพี่น้อง9 โมงแล้วก็เพื่อขวมมาฮอด โอ้ยเบิ่งตามคลิปนั่นแหละป้าเมาก็บ่จื้อปานใด แต่มาฮอดบ้านน้ำโมงนี่3 โมง 3 โมงเช้านาทีเกือบ3 โมงครึ่งนั่นแหละ
เห็นไอ้กองแพงขี่รถผ่านไปเลย มาจะออก ไอ้กองแพงออกจากมาทำกันมา
ขอขอบคุณขอบคุณทั้งเอื้อยละไม้และก็เอื้อยอัมพรเนาะ ที่เพิ่นซื้อของฝากให้มี กุนเชียงมีหมี่แห้ง มีเส้นแห้งแล้วก็มี ป้าหวานเพิ่นซื้อฝาก ก็ให้เอื้อยมีสุขภาพแข็งแรงส่งค่ารถอีก 2,000 ก็ให้เอื้อยอำพรเนาะเอื้อยละไม้มีสุขภาพแข็งแรง ขอให้ร่ำให้รวยเด้อเด้อที่เป็นห่วงเป็นใยเนาะส่งค่ารถมาอีก ก็ซื้อมายิกมายอกเอื้อยเอ้ยหลายสิ่งหลายอย่างเพราะว่าเฮาอยู่ บ้านนอกเนาะบ่ค่อยมีโอกาสเห็นแนวดีๆนะไปเห็นโหลตื่นตาตื่นใจ มีแต่แนวจบๆงามๆว่าซั่นเถาะเราอยากได้
โอ้ย
แต่ป้าเมาก็ซื้อแนวมัน จำเป็นนั่นแหละเนาะแนวบ่จำเป็นกับบ่ได้ข้าวซื้อดอก ซื้อ อันนี้กระต่ายซื้อ มันงามมันบ่มีในบ้านเฮาก็เลยซื้อพอได้
เหลือพร้อมเนาะ
หิวไปหันไปหนีไปวัดไปว่า
ไข่จังหันก็ได้
แม่น
น้องเราแซ่บมืออื่นจังหัน มืออื่นจังหันได้ เพราะว่า
ได้เสือสันใน
กินเบิ่ง มันทำ
<laughs> นี่ลูก
กินเบิ่งทำ
แม่นอมแล้วบ่นี่
กินหน้ามันจืด
โอ้ย
หน้ายังว่าเบิด
ขี้โกงมันลูก อมน่ะมาให้ป้า
บ่ได้อม
มาใกล้ๆมาใกล้ๆมาใกล้ๆมาสิ มาสิ โอ้ยคนเก่งนั่นนี่ได้มาเปิดไฟ หน้าบ้านให้กูมือ
นั่งกินแม่ยืน
เด็กบางห้ำอยากได้ยังเกาะไปเขาเฮียนบ่มียังเกาะยังบ่มีหยัง
ไม่ถูก
บ่มีเสื้อบ่มีส่ง ใส่ส่งคัดสันไปกะละส่งไป
มืออื่นกะอีแม่ไปส่งมือเดียวแต่ก็ไปนำบ้านนี้
เด้ป้ามีของฝากนี่ปลาหวานกับหมักหอยเมื่อไว้กินกับข้าว
มันปลาวานทำไม
โรตีกินเหล่นปลาหวานหมักบ่
มืออื่นอีแม่ไปส่งมือเดียว
ปลาหวานน่ะหมัก ดีติ หมักกระแบ่งกันได้เหรอมันพี่น้องหลายคน <laughs> เดี๋ยวสิแบ่งให้ป้าดำนำเอาเฮ็ดจังไดเอาขอบใจ
เอาอีแม่ ว่าป้าหลังไม่เอา
ขอบใจเด้อ
ว้ายเอาขอบคุณอัน แม่อำพรแม่ยายอำพร
ขอบคุณเรื่องแม่ใหญ่อัมพาน
แม่ยายอำพรเอานบแม่ยายอำพรงามๆแม่ยายละไม้แม่ยายอำพร
แม่ใหญ่ละมะแม่ใหญ่อัมพร
มือหนะอุนุเลย เอาน้องนี่
ขอบคุณเรื่องแม่ใหญ่ละมะแม่ใหญ่อัมพรขอบใจเด้อแม่ใหญ่ละมะแม่ใหญ่อัมพร
หลานสาวก่อยได้บ่หลายเนาะลูกเนาะบ่เป็นหยังมันหลายอยู่แต่ป้าสิแบ่งหลายคนเด้อเด้อปันกันกิน ปันกันกินผู้เล็กผู้น้อย ก็ดีอกดีใจหลายมาหอดเทือนหอดซ่านเลยมื้อนี้สิพักผ่อน ไปเว้นในโรตีป้าเมาก็ได้ แบ่งกันผู้ละ4สุด ป้าเม้าก็เอามาสี่สาวแพงสี่บ่าวแพงสี่ แล้วก็สิไปแบ่งให้พี่น้องกินเอาลูกกินซะ ป้าหวานก็แบ่งเท่ากัน เส้นป้าเมาก็แบ่งผู้ละทงมันมีสี่เนาะป้าเมาก็เอามาสองทง เพื่อสิไว้พัดให้อันเด็กน้อยกินให้ลูกให้หลานกินนี่แหละเนาะ ก็เลยเอาลื่นบ่แพงสาวแพง สาวแพงก็เลยว่าโอ๊ยข่อยเอาไว้ก็จะข่อยสิได้พัดกินหรือบ่ข่อยสิให้เจ้าหั่นแหละว่าซั่น <laughs> เสียเจ้าหั่นแหละพัดว่าซั่น เอาติดตามเบิ่งติดตามชมพี่น้องเอ้ย ว่ามีหยังแหน่ป้าเมากะ ดีใจแห้งจนบ่จักแนวสิว่าเนาะประทับใจหลาย ตื้นตันใจหลายเนาะที่มีเอื้อยมี อ้าย เพิ่นก็มาส่งเพิ่นก็ต้อนรับอย่างดีสำพีสำน้องเนาะ มาส่งแบบอบอุ่นหลาย เพิ่นก็ดีใจแหล้วเนาะมาฮอดบ้านฮอดเรือนก็ขออวยไส้ให้พรเด้อหน้าก็อุ้ยค่ำๆได้พี่น้องบ่ได้ท่าหยังฮ้อนก็ฮ้อนมื้อนี้ค่ะ อากาศบ่คืออยู่ฝั่งพุ่น ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงเบิดสุขุสุขคนทั้ง FC ทุกคนที่เขาเบิ่งเขาส้มติดตามตลอดมาเนาะ ขอให้ร่ำให้รวยมั่งมีสีสุขพอกันคลิปหน้าสบายดีสบายดี เบิ่งลูกอย่า